สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ พอดีวันนี้ทางนี้ อากาศดีวันที่ 19 กันยานะครับ ช่วงการ ประมาณบ่ายๆพอดีว่าวันนี้ฝนจะเริ่มตกปรอยๆ ก็เลยถือโอกาสวันนี้เข้ามาดูสวนป่าที่ปลูกไว้ มาเช็คดูต้นผักหวานป่าที่เคยปลูกไว้ ต้นนี้นะครับ เป็นต้นแรกที่ปลูกไว้เลย ปลูกใต้ต้นแดงนะครับ พอดีว่าต้นเนี้ย เป็นต้นที่ซื้อมาจากทางออนไลน์เนี่ย เป็นที่มันเป็นลักษณะเป็นแบบ งอกเป็นถั่วงอก เอามาลองปลูกดู ก็ปรากฏว่าแค่ประมาณ ปีกว่าๆต้นขึ้นใหญ่มาก ดูจากโคนต้นนี่ เกือบเท่าต้นแดงเลยนะครับ งอกมาประมาณ2ต้น ยอดเก็บกินได้แล้ว แต่พอดีว่ายังไม่เคยเก็บเลย นะครับ ไม่ได้มาแต่งมันอะไรมันเลย ก็ปล่อยตามธรรมชาติเลย พอดีวันนี้ก็เลยถือโอกาสจะ มาสำรวจต้นที่ เคยเอามาปลูกไว้ โดยการซื้อเมล็ดมาหยอดไว้ตามต้น ว่า ต้นไม้อะไรบ้างนะครับ ที่ผักหวานป่ามันงอกนะครับ คือการปลูกครั้งนี้ก็ใช้วิธีง่ายๆเลยเอาเม็ดมาหยอดเลย นะครับ ไม่ได้เพาะไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับ มาดูต้นแรกนะครับ ต้นแรกเนี่ย งอกดีมาก ผมไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ย มันหล่นเองหรือว่าเพาะนะครับ หรือว่ามาหยอด เพราะว่าตอนนี้ไอ้ต้นไม้หลักเนี่ย จริงๆเนี่ยผมเพิ่งมาปลูกต้น จันกระเพาะตรงนี้ แต่มันก็งอกห่างอยู่นะครับ ก็คือว่า ก็ถือว่างอกดี งอกอยู่ประมาณ2ก้าได้นะครับ ต้นที่2นะครับ ก็คือต้นแดง ต้นแดงนี่ถือว่าเป็นต้นพระเอกอยู่แล้วนะปลูก ผักหวานป่านะครับ ต้นนี้ก็งอกนะครับ อันนี้งอกอยู่1เมล็ด ผมจะปลูกฝังไปประมาณต้นละประมาณ 2-3 นะครับผม ต่อไป มาดูเรื่อยๆนะครับผม เป็นต้นที่3นะครับ ก็คือต้นนี้คือต้นพยุงนะครับ สวนป่าผมนี่ประมาณปลูกประมาณ2ปีนะครับ อันนี้ก็ผักหวานป่าเขางอกเหมือนกัน งอก1เมล็ดนะครับผม กำลังงามเลย เดี๋ยวดูเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ ผมปลูกไว้เยอะมากสวนป่าที่นี่ ไล่ๆไป สวนป่าผมจะปลูกไม้ป่าทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมี เว้นระยะไว้ที่4x6นะครับ แล้วระยะระหว่างต้นไม้เนี่ย6ระหว่าง6เนี่ย ผมก็จะปลูก ระหว่างแถวเนี่ย4ระหว่างต้น6แล้วก็ในระหว่างต้นไม้ใหญ่ป่าเนี่ย6เมตรเนี่ย ผมก็จะแบ่งครึ่งโดยการปลูกต้นโกโก้นะครับผม อันนี้ก็เป็นต้นแดงนะครับ ก็งอกอีกหนึ่งต้นนะครับผม นี่งอกอีกหนึ่งต้น นะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับผม โซนนี้จะค่อนข้างรกนิดนึงนะครับเพราะว่าผมปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงไว้แล้วพอดีว่าค่อนข้างออกทึบมาก ไปเรื่อยๆนะครับ เนื้อที่ตรงนี้นะครับ ประมาณไร่เศษ ที่ผมปลูกไว้นะครับผม ก็คือตั้งใจปลูกว่า ให้มันเป็นป่าร่มรื่นนะครับผม ไม่ได้คิดว่าจะปลูกไม้ขายปลูกอะไรนะครับเพราะว่า เป็นคนชอบบรรยากาศร่มรื่น ธรรมชาตินะครับผม เนี่ยระหว่างต้นเนี่ยผมก็จะปลูกต้น กาแฟกับต้นโกโก้ไว้ อ้าวอันนี้จะเป็นต้นเกล็ดแดงนะครับเกล็ดแดงก็งอกนะครับหนึ่งต้นนี่ผักหวานป่าก็งอก นะครับผมงอกเหมือนกัน ใต้ต้นเกล็ดแดง ห่างประมาณ30 เซนนะครับผม1 ฟุต ไปดูต้นต่อไปเรื่อยๆ อันนี้มีไหม อันนี้ไม่มีนะครับเดี๋ยวจะ แบ่งไปดู2แถวนะครับว่าวันนี้อยากจะให้ ดูว่า ต้นอะไรมันงอกบ้างนะครับไม่จำเป็นจะต้อง ปลูกใต้ต้นมะขามเทศต้นอะไรคือไม้ป่าทั่วไปนะครับผม ลองดูว่ามันงอกไหม โซนนี้ อันนี้นะครับนี่ก็งอกอีกหนึ่งต้น อันนี้คือต้นโกโก้นะครับผม ต้นโกโก้ปลูกไว้ ผักหวานป่าก็งอกเหมือนกันอันนี้งอกสองเมล็ดเลยนะครับต้นโกโก้ ครับผม ต้นโกโก้ อันนี้ครับต้น มะเกลือนะครับผม มะเกลืองอกไหมก็งอกนะครับนี่งอกทั้งหมด3เมล็ดเลย3ต้นเลย นะครับผม ต้นกำลังแข็งแรงเลย ต้นมะเกลือนี่ก็มะเกลืออีกหนึ่งต้นนะครับก็งอกเหมือนกันนะครับผมอันนี้งอก1เมล็ด มะเกลือถือว่างอกใช้ได้นะครับผม มะเกลือ อันนี้เป็นต้นตะเคอนะครับผม ต้นตะเคอ อันนี้งอก2เมล็ดนะครับผม ต้นตะเคอ ที่ว่าเม็ดจะเป็นสีส้มๆเปรี้ยวๆนะครับกินอร่อย ต้นมะเกลืออีกแล้ว อันนี้ก็งอกทั้งหมด1เมล็ดนะครับผม ต้นมะเกลือ จะรกนิดนึงนะครับเพราะว่า เพิ่งก่อนฝนมันทิ้งช่วงมานานแล้วก็ ก่อนหน้านี้เพิ่งจะมาตัดสางแต่งกล้วยนะครับผมให้มันโล่ง อันนี้ต้นยมหินนะครับผมเฮ้ยยมหอมเดี๋ยวดูนิดหนึ่งว่ามีไหม ต้นยมหอมก็มีนะครับนี่ก็งอกนี่ผักหวานงอกอีกต้นหนึ่ง นะครับผม นี่ต้นกำลังสวยเลยตรงสวยมาก อันนี้ต้นนั้นพยุงอันนี้ยังไม่เห็นนะครับ พยุง อันนี้ก็ต้นพยุง ต้นพยุงก็งอกอันนี้ก็งอก1 2นะครับผม งอกเยอะมาก อันนี้ก็ต้นอันนี้ก็เป็นพยุงอีกต้นหนึ่ง ต้นไม้ป่าพวกนี้อายุประมาณ2 ปีนะครับผมปลูกไว้2 ปีกว่าจะเข้าปีที่3แล้ว อันนี้ต้นมะเกลือ มะเกลือก็งอกอันนี้มะเกลือก็งอกอีกแล้วอันนี้ก็ออกงอก2-3เมล็ดเลย3เมล็ดเลย อันนี้ต้นยมหอมอีกต้นหนึ่ง งอกไหมก็งอกนะครับผม นี่งอก2เมล็ดเลย นะครับผม นี่ต้นโกโก้อีกต้นหนึ่ง ต้นโซมากแต่ว่าผักหวานก็งอกเหมือนเดิมนะครับงอก1เมล็ด นี่ ดูต้นพยอมนะครับผม ต้นพยอมงอกไหม งอกเหมือนกัน งอกอยู่ประมาณ2เมล็ด ครับผม ต้นมะกอกต้นมะกอกไม่งอก ครับ เราจะไปไล่ดูก่อน อันนี้ต้น ประดู่นะครับประดู่ไม่งอกยังไม่งอกอันนี้ ยังไม่งอก ผมจะปลูกสลับแถวกันนะครับผม เดี๋ยวต้องไล่ไปดูเรื่อยๆ ประดู่นี่เจอแล้วนี่ประดู่ ต้นนี้ประดู่ก็งอกนะครับผมโอ้โหเป็นต้นนี้เกือบไม่เห็นเลย นะครับประดู่ต้นนี้ นี่เดี๋ยวเอาไม้ปักไว้ก่อน เดี๋ยวมองไม่เห็น เดี๋ยว จะมีคนมาตัดมัน นี่งอกแล้ว ปักคร่าวๆไว้ก่อนนะครับผม อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมพามาดูอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งถนนที่ผมแบ่งไว้ถนนผมกว้างไว้ทั้งหมด5 เมตรนะครับ ปลูกอีกฝั่งหนึ่ง มาไล่ดูก่อน ฝั่งนี้แดดค่อนข้างแรงต้นมันก็เลยไม่ค่อยโต ต้นไม้ที่โตดีก็จะเป็นมะฮอกกานีนะครับต้นโตดีมากต้นแดง ต้นตะเคียน แต่อันนี้รกมากเลยต้องมาไล่ดูก่อนมันมีไหม เพราะอันนี้ต้นไม้มันโตไม่ทันหญ้า อันนี้ต้นแดงนะเดี๋ยวดูก่อนมีไหม ไม่มี อันนี้ยางนา ยางนา ยางนาไม่เห็นนะครับปวกมาขึ้นซะแล้วยางนาดู ยังไม่เท่าไหร่เลยปวกมาขึ้นต้นมันแล้ว จอมปลวกมาแล้ว ต้องตาดีๆหน่อยนะฮะเพราะว่า มันก็จะปนกับต้นไม้ ต้นวัชพืชทั่วไป ต้องค่อยๆดู บางทีเรามาสางเรามาอะไรนี่ต้องละเอียดนิดนี่ต้นแดงอีกแล้วขวัญใจ ต้นแดงนี่ ผักเขาเรียกว่าขวัญใจผักหวานนะผักหวานจะขึ้นง่ายมากกับต้นแดงนี่ก็ขึ้นหนึ่งต้น <coughs> ผักหวานอันนี้โกโก้ ต้นเล็กมากแต่ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับนี่ขึ้นหนึ่งต้น น่า มาเพราะว่าอันนี้หน้าฝนเราก็ปล่อยให้มันขึ้นไปไม่ได้มาแต่งอะไรมันเดี๋ยวผมจะมาแต่งกิ่งอีกทีก็จะเป็นช่วง หน้าฝนหน้าหมดปลายฝนนะครับก็จะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาจะมาแต่งกิ่งแต่งอะไรให้ ที่มันละเกะละกะให้ออก อ้าวอันนี้ต้น มะฮอกกานีนะครับโตเร็วมาก มีไหมนี่มีเหมือนกันผักหวานงอกหนึ่งต้น ต้นมะฮอกกานี เนี่ยสูงประมาณ4 เมตรกว่าได้แล้ว ส่วนลำต้นก็ประมาณสัก ข้อมือหนึ่ง กำมือหนึ่ง ใหญ่เร็วดีฮะอันนี้ ต้นตะเคียนทองงอกไหมก็งอกเหมือนกันนะครับผมห่างประมาณ1 ฟุตนะครับ30 เซนที่ผม แยกไปหูยุงเยอะมากอันนี้เป็นสวนป่าหรือสวนยุงเนี่ย อันนี้ ต้นกระพี้เขาควาย อันนี้มีไหมเนาะ อันนี้ต้นแดงปกตินี่จะเป็นขวัญใจ ผักหวานป่าเลยนะ เดี๋ยวผมขอดูละเอียดนิดนึง มันค่อนข้างรก ไม่เห็น เม็ดพวกนี้ผมหยอดไว้ช่วงประมาณ ผมสั่งซื้อจากทางออนไลน์นะครับ เดือน พฤษภา พอฝนมาฝนแรกก็หยอดเลย แล้วก็มันก็แล้งไปช่วงแล้งไปเลย ปีนี้แล้งมาก ก็คิดว่าไม่รอดแล้วอยู่ๆมาแต่มันก็รอดขึ้นมาเฉยเลย คิดว่าปีหน้าก็คงจะสั่งมาปลูกเพิ่มต้นไม้ป่า แล้วก็ในสวนส่วนอื่นๆด้วยนะครับ ที่จะมาปลูก ต้นไหนที่มันไม่ขึ้นก็จะมาปลูกเพิ่มเอา อันนี้มะฮอกกานีมีไหมเอ่ย มันรกนะครับ <laughs> นี่ อันนี้ต้น กระพี้เขาควายนะครับ อายุประมาณ2 ปี เข้าปีที่3อันนี้ก็งอก แต่ต้นนี้นี่มันงอกอันตราย เพราะมันงอกเหมือนติดถนนฮะ กลัวว่าเดี๋ยวเวลาตัดหญ้าตัดอะไรมันจะตัดต้น ต้นผมไม่ค่อยสวยนะครับ พอดีมันเหมือน มดหรือมอดอะไรกัดต้นหมดเลยเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าถึงเวลามันจะโตไหมหรือว่าเนื้อไม้มันจะใช้ได้ไหม เนี่ยมันกินหมดเลยนะครับผม เปลือกไม้ไม่ค่อยสวย เดี๋ยว มันเหมือนจะตายด้วยนะเนี่ย ต้นมันโยกเลย มันมีเหมือนเป็นมดนะฮะ เนี่ย กัดมันอะไรมัน สวนผมนะฮะ มันจะ ปลูกที่ไม่ค่อยดีที่เห็นเลยก็จะเป็นประดู่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะมีมอดมีมดเนี่ยกัดมัน ต้นกระพี้เขาควายแล้วก็ต้นชิงชัน มันเป็นบางต้นที่ว่าเราก็ต้องมาซ่อมอย่างต้นนี้ผมคิดว่า มันไม้ป่ามันทนนะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า อย่างต้นนี้เหมือนกันแต่ต้นนี้ไม่โยกเท่าไหร่ ต้นนี้มีไหมต้นนี้งอกอันนี้ก็กระพี้เขาควายนะครับผม แต่ต้นนี้สวย ต้นนี้ไม่มีมอดไม่มีอะไรกิน ต้น นะครับ อันนี้ก็งอก ดูต้น อันนี้ก็ ที่เขาควายนะครับผม งอกไหมงอกนี่เจอแล้วหนึ่งต้น ก็ปลูกไม้ป่าต้องทำใจนะครับว่า เราก็เขาเรียกว่า ตามภาษาเขาเรียกว่าฝากเทวดาเลี้ยงเพราะฉะนั้น ถ้าตัวไหนต้นไหนมันตายมันอะไรเราก็ต้องก็ซ่อมเอานะครับผม เราก็ไม่ได้ปลูกแบบ ไปบำรุงไปดูอะไรมันมากปุ๋ยเป๋ยก็ไม่ได้ใส่ แถมยัง บางต้นผมก็เอากล้วยไม้มาปลูกเป็นภาระมันอีก ครับ อันนี้เดี๋ยวยังไงถ้าไม่รอดก็ ต้องปลูกใหม่ แต่ผมคิดว่าถึงมันไม่รอดมันก็แตกนะเดี๋ยวมันก็คงจะแตกหน่อใหม่กอใหม่ขึ้นมาแหละเพราะว่ามันเหมือนรากมันหยั่งแล้วมันแข็งแรงแล้วเพราะไม้ป่านี่ มันเอาตัวรอดมันได้ อันนี้ต้นตะเคียน โอ้นี่ต้นนี้ต้นแดงต้นนี้ ต้นแดงต้นนี้นี่ ไม่ค่อยงามเลยมีไหมเนาะ ต้นแดงต้นนี้มีไหม ต้องดูดีๆ ค่อนข้างรกนิดนึง ไม่เห็น อย่างนี้ต้น ชิงชันผมปลูกนะครับมันก็ เดี๋ยวรอดเดี๋ยวไม่รอดนะครับบางทีมันก็รอดบางทีมันก็เลยผมก็เลยเอามาปลูกซ่อมไป มันก็ อยู่ต้นใหญ่ๆที่ว่ามันจะตายมันก็งอกขึ้นมาคืน ผมก็เลยตัดสินใจว่าเอาต้น จานมาปลูก กะว่าจะให้มันเป็นแถวสวยนะครับ กลายเป็นว่าถ้าไม่ตายก็ปลูกคู่กันไปเลยช่างมันก็ถือว่าเราเป็น ทำเหมือนเป็นป่าธรรมชาติไปนะครับผมไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน ในป่าผมก็จะปลูกไม้หลายๆอย่างนะครับผมอันนี้ พอดีคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับถ้าอะไรมันไม่ค่อย smooth ไม่ค่อยอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมพอดีว่าที่อยากจะสื่อก็คือว่าการที่เราปลูกป่านะครับผมปลูกไม้ป่าแล้วก็ปลูกผักหวาน แทรกเข้าไปเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้คิดอะไรมากนะครับมัน หยอดเมล็ดไปเนี่ย ผมว่าโอกาสขึ้นโอกาสงอกมันก็งอกแทบทุก กับต้นไม้ป่าทุกชนิดนะครับเนื่องจากป่าเนี่ยผมว่า มันอุดมสมบูรณ์เนี่ย ปุ๋ยมันเยอะ แล้วก็มีความร่มเย็นไม่แดดไม่เผามันอะไรผมคิดว่า ผักหวานขึ้นได้นะครับก็ หวังว่าอีกสัก2 ปี อาจจะได้กินเพราะว่าถ้ามันออกเต็มที่นะโอ้ยุงเยอะไปนิดนึงนะครับสวนป่าผม อันนี้เหรอมาลองมาดูอันนี้เป็นต้นกันเกาอันนี้ก็ปลูกไว้เหมือนกัน ดินน้ำ ดูซิมีไหมนี่กันเกาก็ขึ้นนี่ฮะขึ้นแล้วนี่เห็นแล้วนี่กันเกา ผักหวานขึ้นเหมือนกัน นี่ กันเกาก็ขึ้น2 เมล็ดเลยเมล็ดเดียวเอา2 เมล็ดครับสอง นี่ขึ้นแล้ว นี่กันเกาเดี๋ยวก็ได้กิน อันนี้ต้นหว้า โอ้โหทำไมต้นมันโดนอะไรเนี่ยดำไปหมดเลย ไม่เห็นอันนี้ไม่เห็น ตอนนี้ตัวความหวังที่ว่า ได้กินแน่ๆเนี่ยก็คือจะเป็นต้นนี้นะครับ เดี๋ยว หน้าแล้งมา ตัดแต่งกิ่งมันซะหน่อย ไม่ให้มันขึ้นแล้วก็เลยมันจะได้แตกเลยครับผม มันจะได้แตกยอดแตกอะไรมานะครับผม รกนิดนึง โอเค จริงๆนี่ เก็บได้แล้วนะเนี่ย แต่ว่ามันมีแค่ไม่กี่ยอด เดี๋ยวแต่งดีๆ แล้วก็คงจะ ทดลองไปกินเขาเรียกว่า ผักหวานป่าปลูกด้วยฝีมือตัวเองนะครับผม ยังไงก็คลิปนี้เป็นคลิปแรก อาจจะ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่งั้นก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมนี่ยุงตัวเบ้อเร่อเลย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ